สวัสดีครับนะครับวันนี้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็รู้จักผลิตภัณฑ์รีบอร์นละนะครับหลายๆคนก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีละทั้งเรื่องของรูปร่างแล้วก็สุขภาพนะครับวันนี้นะครับก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่อยากจะทราบว่านะครับเอ๊ะรีบอร์นดีขนาดนี้นะครับในการทานเป็นนานๆเนี่ยนะครับปลอดภัยไหมนะครับวันนี้นะครับเราก็นะครับอาจจะ ได้มีการ มุมมองมากขึ้นนะครับของคำว่านะครับอาหารที่เราทานอยู่แล้วตามปกตินะครับกับอาหารเสริมรีบอร์นนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นอาหารเสริมรีบอร์นภายใต้ Infinite เท่านั้นเนาะนะครับในนิยามการทานอาหารของเพื่อนๆนะครับส่วนใหญ่นะครับเเราอาจจะรู้สึกว่าการทานอาหารของเราเนี่ยเป็นเพียงแค่การทานอาหารให้ ตามมื้อหนึ่งวันมีสามมื้อก็ทานสามมื้อไปนะครับบางคนแค่อยากจะทานเพื่อให้รู้สึกอิ่มนะครับบางคนก็อยากจะแค่ทานรู้สึกว่าเราอยากกินนะเนาะนะครับแล้วก็แค่ทานเพื่อดับความอยากนะครับบางคนแค่รู้สึกว่าเราทานไปเพื่อประทังชีวิตนะครับต่างๆนะครับจนเราไม่ทราบเลยว่าวันนี้นิยามจริงๆของการทานอาหารของเราเนี่ยนะครับทานไปเพื่ออะไรนะครับสารอาหารครบไหมนะครับสิ่งที่เราทานเนี่ยมีประโยชน์ไหมนะครับแต่ความน่ากลัวมันไม่ได้อยู่แค่นั้นนะครับเพราะว่าอาหารที่เราทานกันไปนะครับหลายๆคนก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่า สิ่งที่เราทานไปเนี่ยนะครับมันอาจจะมีสารอาหารที่จำเป็นเนี่ยน้อยหรือว่าต่ำเกินไปก็ได้นะครับจนหลายโรคที่เราเป็นนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นโรคที่เกิดจากโรคติดเชื้อหรือโรคเสื่อมแต่เป็นเพราะโรคที่ร่างกายเราได้รับสารอาหารที่จำเป็นมีไม่เพียงพอนะครับและหนำซ้ำนะครับยังทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับยังต้องได้รับสารให้พลังงานที่มากขึ้นนะครับหรือเกินกว่าความต้องการของร่างกายนะครับจนทำให้เราเนี่ยเกิดการสะสมไขมันตามส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็ก่อให้เกิดโรคอ้วนหรือว่าโรคเมตาบอลิกซินโดรมตามมานะครับทั้งๆที่อาหารโดยทั่วไปนะครับยังมีสิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยมันติดมานะครับกับธรรมชาติด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเราทานหมูต้องการโปรตีนแต่เรากลับได้รับไขมันอิ่มตัวมาด้วยนะครับเราต้องการทานอาหารทะเลนะครับแต่เราต้องได้รับคอเลสเตอรอลมาด้วยนะครับก็เสี่ยงต่อบุคคลที่มีภาวะของการเป็นไขมันในเลือดสูงนะครับหรืออาหารบางอย่างด้วยห่วงโซ่อาหารนะครับมันก็จะมีการติดไข่พยาธิหรือว่าติดพยาธิตามมาก็ได้นะครับก็ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บในอนาคตนะครับและนะครับอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ประชากรมีการเติบโตมากขึ้นนะครับอุตสาหกรรมก็ต้องผลิตอาหารให้เพียงพอและทันต่อการเติบโตของประชากรเนาะนะครับยิ่งอุตสาหกรรมเจริญนะครับอาจจะเป็นผลทำให้คุณภาพและความปลอดภัยอาหารการกินเนี่ยนะครับมันด้อยคุณภาพลงด้วยก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น อุตสาหกรรมของการเลี้ยงหมูนะครับก็เริ่มมีการปนเปื้อนเรื่องของสารเร่งเนื้อแดงนะครับ การปลูกผักผลไม้ที่ต้องต่อสู้กับ แมลงนะครับก็อาจจะต้องมีเรื่องของยาฆ่าแมลงที่มีการปนเปื้อนมาแบบอย่างตั้งใจนี่แหละนะครับหรือนะครับสิ่งเหล่านี้ผมว่าน่ากลัวละบางคนยังมีการปรุงอาหารเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับโดยที่จะเป็นพวกพริกป่นเนาะนะครับก็มีการปนเปื้อนเรื่องของสารอะฟลาท็อกซินตามมาด้วยนะครับดังนั้นเห็นไหมครับว่าอาหารที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ปลอดภัยอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างจากอาหารเสริม reborn ภายใต้แบรนด์ Infinite เนาะนะครับที่ก่อนที่เราจะผลิตมานะครับเราก็ต้องเอ่อใช้วัตถุดิบที่เป็นแหล่งที่มีความปลอดภัยและดีที่สุดนะครับมาเข้าสู่กระบวนการของการทำให้เข้มข้นมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นหากเราต้องการวิตามินแร่ธาตุจากผักผลไม้เราจะจำเป็นที่จะต้องทานผักวันละประมาณสักครึ่งกิโลแต่หากวันนี้ครับเราทานนิวเทรียมเพียงแค่สองซองต่อวันเราก็ได้รับวิตามินแร่ธาตุและไฟโตนิวเทรียนครบแล้วนะครับหรือต้องการไฟเบอร์นะครับอาจจะต้องการต้องทานผักตั้งแต่ขึ้นอยู่กับชนิดของผักเนาะตั้งแต่ครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลด้วยซ้ำไปนะครับแต่วันนี้ครับถ้าเราทานโฟลมันก็สามารถให้เส้นใยอาหารที่ร่างกายของเราเนี่ยครับเ, เพียงพอต่อการนะครับปรับสมดุลการขับถ่ายนะครับหรือปรับลำไส้ของเราได้อย่างดีมากละนะครับและนะครับด้วยกระบวนการทำให้สารอาหารเหล่านั้นเนี่ย มีความเข้มข้นมากขึ้นจึงนะครับเป็นกระบวนการที่จะทำให้เกิดการสกัดเอาสารปนเปื้อนหรือสารพิษออกไปจากอาหารที่เราทานด้วยนะครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะครับก็จึงมีความปลอดภัยเนาะนะครับในนิวเทรียมไม่มียาฆ่าแมลงอย่างแน่นอนนะครับใน นิวทริโปรนะครับโปรตีนจากถั่วเหลืองก็ไม่มียาฆ่าแมลงอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นนะครับโอกาสที่จะเกิดสารปนเปื้อนตกค้างแทบจะเรียกว่าไม่เหลือนะครับปลอดภัยกับการดูแลสุขภาพของเรานะครับในระยะสั้นระยะยาวด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับในผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยเราจะทราบถึงนะครับสารอาหารที่เราทานในแต่ละวันนะครับโดยที่เราสามารถที่จะ manage นะครับแล้วก็ ดูแลตัวเองนะครับได้อย่างง่ายๆเลยเนาะนะครับเราก็รู้แล้วว่าใน นิวเทรียมหนึ่งซองเราได้รับวิตามินกับแร่ธาตุอะไรบ้างในนิวโปรมีโปรตีนสิบกรัมในเวย์โปรตีนมีโปรตีนยี่สิบห้ากรัมนะครับเราจะสามารถปรับสารอาหารให้เหมาะสมกับตัวเองได้นะครับอย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำเลยทีเดียวนะครับโดยนะครับตัวมันเองเนี่ยนะครับเซต reborn เนี่ยก็ถูกสัดส่วนตามอย.ไทยที่ประกาศใน อาร์ ดี ไอ ด้วยนะครับและนะครับด้วยกระบวนการที่เป็นอาหารเสริมที่พร้อมรับประทานนะครับทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความง่ายขึ้นสะดวกขึ้นและรวดเร็วขึ้นนะครับแค่ฉีกนิวเทรียมทานนะครับเราก็ได้วิตามินแร่ธาตุไฟโตนิวเทรียนที่เพียงพอละแค่ฉีกโปรตีนชงนะครับเราก็ได้รับโปรตีนนะครับเข้าสู่ร่างกายได้อย่างง่ายๆละนะครับโดยไม่ต้องไปเลือกซื้อเอ่อวัตถุดิบจากตลาดสดมาผ่านกระบวนการการเข้าครัวยุ่งยากนะนะครับ และวันนี้นะครับมีราคาถูกกว่าด้วยนะครับเพราะว่าหากเราจะเอาอาหารปกตินะครับมาผ่านกระบวนการเพื่อให้ได้คุณภาพความเข้มข้นความปลอดภัยเกรดเดียวกับ reborn ผมบอกเลยครับว่าแพงกว่าการซื้อผลิตภัณฑ์ reborn ใช้อย่างแน่นอนนะครับอีกคำถามหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะสงสัยว่าการทานอย่างต่อเนื่องเนี่ยตับกับไตพังไหมนะครับเราต้องทราบสาเหตุของคำว่าตับกับไตพังก่อนนะครับ ทุกครั้งที่ร่างกายของเราเนี่ยครับได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกายนะครับตับจะต้องจัดการสารพิษเหล่านั้นนะครับออกออกจากร่างกายด้วยอาจจะเป็นกระบวนการที่มีความซับซ้อน จำเพาะนะครับยิ่งทำยิ่งซับซ้อนเท่าไหร่จำเพาะเท่าไหร่ตับทำงานหนักมากขึ้นตับก็จะพังเร็วขึ้นนะครับรวมถึงนะครับสารที่ถูกตับจัดการแล้วตัวมันเองอาจจะก่อให้เกิดพิษต่อทั้งตับนะครับแล้วเคลื่อนไปสู่ไตก็อาจจะก่อให้เกิดพิษต่อไตด้วยนะครับนั่นก็คือเวลาเราทานยาหรือการได้รับสารพิษก็จะมีผลต่อตับและไตอย่างแน่นอนนะครับซึ่งตรงข้ามกับ reborn เลยนะครับที่มีความปลอดภัยนะนะครับเพราะว่าตัวของผลิตภัณฑ์ reborn เองไม่ใช่ยาและไม่ใช่สารพิษแต่มันคือสารอาหารนะครับเป็นสารอาหารที่มนุษย์เราเนี่ยรับประทานกันมาอยู่แล้วนานมากเลยนะครับมนุษย์เราเองก็ทานโปรตีนมานานมากละนะครับนิวทริโปรกับเวย์จึงปลอดภัย มนุษย์เราเองก็ทานวิตามินกับแร่ธาตุมานานมากละในนิวเทรียมก็จึงมีความปลอดภัยมนุษย์เราเองก็ทานไฟเบอร์จากผักผลไม้มานานมากละโฟลนะครับก็จึงมีความปลอดภัยนะครับมนุษย์เราทานข้าวมานานมากละนะครับออไรซ่าจึงมีความปลอดภัยเห็นไหมครับเป็นอาหารที่เราทานอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะครับและปริมาณที่เราให้ทานนะครับก็เป็นปริมาณที่เหมาะสมนะครับไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไปนะครับรวมถึงนะครับหากเราทานเข้าสู่ร่างกายการเก็บในร่างกายนะครับจะเก็บในรูปแบบของการส่งเสริมสุขภาพนะครับเพราะ การกินโปรตีนร่างกายเปลี่ยนโปรตีนเป็นกรดอะมิโนร่างกายจะเก็บกรดอะมิโนในรูปแบบของ นะครับกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นเก็บกรดอะมิโนในเรื่องของคอลลาเจนผิวพรรณผิวพรรณแล้วก็เลยดีขึ้นนะครับเก็บนะครับโปรตีนในรูปแบบของภูมิคุ้มกันเอนไซม์ฮอร์โมนร่างกายเราก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับหรือเราทานอไรซ่าเข้าไปครับร่างกายก็จะมีการเก็บน้ำมันรำข้าวในรูปแบบของฟอสฟอริปิดทั้งระบบประสาทและเนื้อเยื่อนะครับเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับหรือการทานนิวเทรียนร่างกายจะมีการเก็บสะสมแร่ธาตุทั้งในตับนะครับเพื่อรอเบิกมาใช้หรือเก็บแร่ธาตุในกระดูกเพื่อรอเบิกมาใช้เห็นไหมครับว่านอกจากไม่เป็นพิษละนะครับยังสามารถเก็บสะสมไว้ใช้ในอนาคตได้ด้วยนะครับและนะครับสารอาหารที่เราทานใน reborn หากหลงเหลือจากการดูดซึมนะครับร่างกายจะสามารถส่งไปตามตับและไตเพื่อขจัดออกจากร่างกายได้โดยไม่เป็นพิษต่อตับและไตด้วยนะครับก็มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยนะครับและการทานอย่างต่อเนื่องต้องพักตับไหมนะครับนอกจาก reborn จะไม่มีความเป็นพิษต่อตับกับไตละนะครับยังเป็นมิตรต่อ ตับด้วยนะครับเพราะกระบวนการของการดีท็อกตับนะครับก็คือจะต้องขจัดสารพิษออกทางตับนะครับสารอาหารหลายๆตัวใน reborn สามารถขจัดสารพิษออกจากทางตับได้ดีขึ้นรวมถึง ในความเป็น antioxidant ก็สามารถปกป้องเนื้อเยื่อตับได้อย่างดีขึ้นไปด้วยนะครับและนะครับ reborn เนี่ยทานแล้วหยุดทาน yoyo effect ไหมนะครับนิยามของ yoyo effect คือการลดน้ำหนักแบบผิดวิธีทำให้ร่างกายสูญเสียมวลกล้ามเนื้อซึ่งสำคัญต่อการเผาผลาญนะครับแต่ในนิยามของ reborn เนาะนะครับคือโภชนาการสมบูรณ์แบบที่ครบมื้อครบหมู่ครบสัดส่วนนะครับรวมถึง clean ปรุง clean สารพิษนะครับปรับสมดุลฮอร์โมนเร่งการเผาผลาญไขมันนะครับและเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ yoyo effect อย่างแน่นอนในวันที่หยุดทานนะครับแต่ดีขนาดนี้ไม่ต้องหยุดทานอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราเป็นหนึ่งคนนะครับที่อาจจะใช้ reborn ด้วยผลละด้วย เป้าหมายของรูปร่างหรือสุขภาพมั่นใจเลยครับว่าการใช้อย่างต่อเนื่องนะครับปลอดภัยกับเราอย่างแน่นอนครับ